สวัสดีชาว eFootball ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยเนาะและในวันนี้นะฮะเรามารีวิวนักเตะ no name ใช้คำว่า no name ได้ไหมน่าจะใช้คำว่า no name ได้นะเพราะว่าไม่รู้จักเลยนะครับคือแบบไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักชื่อเลยนะครับเพิ่งมารู้จักตอนที่แบบสุ่มได้นั่นแหละแล้วก็เอามาลองเล่นนะครับผมนะซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าต่อการได้ลองเล่นมากคือลองเล่นดูครับเผื่อจะถูกใจคือผมค่อนข้างที่ถูกใจสำหรับตัวนี้มากๆเลยนะครับผมนะทุกคนก็น่าจะเห็นหน้าปกกันแล้วนะครับเขาคนนั้นก็คือโดมินิก Szoboszlai นั่นเองนะครับในเวอร์ชัน Player of the Week เนาะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะสุ่มกันได้แหละ <laughs> คือแบบผมไม่รู้นะแต่ว่าผมเนี่ยแบบ ออกง่ายมากคือแบบ มาแบบสองตัวแรกมันก็ได้เลยนะครับคือแบบมันออกง่ายเกินไปทั้งที่แบบไม่ได้คาดหวังไม่ได้อยากได้ตัวนี้เพราะไม่ได้รู้จักไม่ได้อยากจะรู้จักอะไรด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันมาให้ไงแล้วก็ไปเห็นคนในกลุ่มมาบอกว่าตัวนี้มันดีแล้วก็ใช้งานได้ดีไงผมก็เลยลองมาจับเล่นดูแล้วก็ลองมารีวิวให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับเผื่อใครได้แบบสุ่มได้ตัวนี้แล้วแบบยังไม่ได้ลองเล่นดูก็แนะนำนะครับให้ลองเล่นดูนะครับผมนะโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังของตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ สำหรับ Szoboszlai นะครับในเวอร์ชันนี้เนี่ยมาในอายุ 22 ปีนะสูง 186 นะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดเนี่ยก็คือเท้าขวาเนาะส่วน play style นะครับเป็น Creative Playmaker ได้เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับแล้วก็ค่าพลังก็ประมาณนี้อันนี้คืออัพไม่ได้แล้วนะครับผมนะเกมรุกได้ 76 แล้วการเลี้ยงบอลของบอลก็ถือว่าดูดีมากๆเลยนะ 85 85 88 กันเลยทีเดียวนะครับการส่งบอลสั้นครับ 84 เนาะการส่งบอลยาวแล้วก็การเปิดบอลเนี่ย 82 นะครับจบสกอร์ 77 เนาะลูกตั้งเตะครับ 90 นะลูกโค้ง 89 ครับโอ้โหถือว่าสูงมากๆเลยนะเว้ย ในเรื่องของความเร็วครับ 85 เนาะสปีดต้น 80 นะครับ kick power 90 ครับโอ้โหยิงแรงมากๆนะความแข็งแกร่ง 74 นะครับผมนะ balance การทรงตัว 76 เนาะแล้วก็ stamina เนี่ย 77 นะครับก็ถือว่าปกตินะ ส่วนเท้าที่ไม่ถนัดครับผมก็ใช้ได้ในระดับที่ดีเลยส่วน skill ก็มีประมาณนี้มี skill เลี้ยงมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับมี double touch นะ flip flap นะ มี sole control มาให้ด้วยนะครับมี skill ยิงลูกโค้งได้ดีด้วยนะมี skill dribbling shot ด้วยนะครับมี skill ยิงไกลด้วยนะมี skill ส่งบอลมาให้อีก3 skill นะครับมี skill เปิดบอลแม่นด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าดูดีเลยในเรื่องของ skill นะส่วนค่าพลังสูงสุดครับก็จะอยู่ที่ 97 นะสำหรับ Szoboszlai ในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็น่าจะเห็นค่าพลังกันไปแล้วนะครับผมนะซึ่งจุดเด่นๆเลยก็จะมีในเรื่องของการยิงแรงเนาะแล้วก็ในเรื่องของลูกตั้งเตะนะครับนะคือตัวนี้มันจะทำได้ดีมากๆเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบค่าพลังกันบ้างครับว่าไอ้ Szoboszlai ในเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันอื่นๆนะมันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน Standard เลยนะ เพราะว่ามันมีแค่เวอร์ชันเดียวนะครับนะสำหรับในเกมนี้มีแค่เวอร์ชัน Standard แล้วก็เวอร์ชัน Player of the Week เนาะส่วนค่าพลังที่จะได้นะครับผมนะก็จะมีในเรื่องของเกมรุกเนาะการเลี้ยงบอลว่าการไปกับบอลนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจบสกอร์นะลูกตั้งเตะลูกโค้งนะครับผมนะลูกโหม่งเกมรับความดุดันนะครับการเข้าปะทะ kick power นะก็ในเรื่องของความเร็วนะครับ speed ต้น balance การทรงตัวนะความแข็งแกร่งนะครับการกระโดดแล้วก็ในเรื่องของความอืดคือเวอร์ชันใหม่เนี่ยทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะแต่ว่าก็เสียเปรียบในเรื่องของการส่งบอลสั้นบอลยาวนะครับแล้วก็การครองบอลแล้วก็การควบคุมบอลเนาะที่แบบสู้เวอร์ชัน Standard ไม่ได้นะครับซึ่งยังไงโดยรวมยังไงเวอร์ชันใหม่ก็ถือว่าดูดีกว่ามากๆนะครับผม โอเคนะครับเราได้เห็นค่าพลังแล้วก็การเปรียบเทียบค่าพลังกันไปแล้วก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะดูดีเป็นอย่างมากดูดีกว่าเวอร์ชัน Standard แบบมากๆเลยนะครับผมนะก็นั่นแหละใครที่มีอยู่ก็แนะนำให้ใช้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ความสามารถของเขากันบ้างนะครับขอพูดถึงความสามารถแรกที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชอบมากๆนั่นก็คือในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลครับผมการเลี้ยงบอลครองบอลของตัวนี้เนี่ยคือแบบทำได้ดีเลยคือทำได้ดีเลยนะครับบอลติดเท้าดีนะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางจังหวะที่แบบบอลลั่นอะไรแบบนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีประจำอะไรขนาดนั้นแค่แบบอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า โดยรวมคือบอลติดเท้าค่อนข้างดีเนาะควบคุมบอลก็ถือว่าใช้ได้เลยหันซ้ายหันขวาอะไรแบบนี้คือแบบบอลมันก็หันไปตามเลยนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการไปกับบอลครับโอ้โหคือตัวนี้ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีมาก คือแบบเลี้ยงมาคือแบบบอลแบบติดเท้าเลยคือแบบคุณสามารถใช้ skill ได้ณตอนนั้นเลยนะครับนะแล้วก็นั่นแหละแล้วก็ในเรื่องของ skill นะครับโอ้โห skill เลี้ยงนี่แบบจัดเต็มนะใครที่เป็นสายแบบโชว์ท่านะครับแบบหรือว่าสายแบบโชว์ skill อะไรแบบเนี้ยคือแบบจัดได้เต็มที่นะครับผมนะมีหมักเซย turn นะครับผมนะมี flip flap เนาะ double touch ให้ด้วยคือแบบโอ้โหแบบจัดเต็มเลยนะครับ คือแบบจุๆอ่ะใครที่เป็นสายแบบเลี้ยงบอลครองบอลแบบ สายโชว์ skill สายโชว์ท่าแบบสายแบบโชว์ความเท่อะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็ตัวนี้ถูกใจแน่นอนนะครับมาดูในเรื่องของการส่งบอลกันบ้าง การส่งบอลสั้นบอลยาวเนี่ยอันนี้ผมให้อยู่ในระดับที่ดีเลยนะคือใช้งานได้ดีเลยนะครับไม่ว่าคุณจะต่อบอลขึ้นนำเกมนะครับผมนะ ชิ่ง 1-2 หรือว่าแทงทะลุช่องให้เพื่อนอะไรแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยมีความแม่นนะครับผมนะน้ำหนักก็ดีทิศทางก็ดีแล้วก็จังหวะในการส่งก็ถือว่าดูดีเลยนะครับผมนะแต่ว่าในเรื่องของการเปิดบอลว่าการโยนบอลอันนี้เนี่ย ผมมองว่าก็อยู่ในระดับที่แบบปกตินะใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับผมนะถามว่าหากเอาไปเปิดโมงเนี่ยเปิดโมงเนี่ยคือมันปลดไม่ใช่ปลดเปิดโมงได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันมี skill pinpoint crossing นะหรือว่า skill เปิดบอลแม่นนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยค่าพลังในการเปิดบอลของเขามันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นมันอยู่ในระดับที่แบบ ปกติทั่วไปคือแบบ80หน่อยๆอะไรแบบเนี้ยเวลามันเปิดบอลคือแบบทิศทางหรือว่าน้ำหนักอะไรแบบเนี้ยบางทีแบบ มันไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นอะคือทิศทางแบบบางทีมันก็โค้งไงบางทีแบบมันก็ดูดีไงแต่บางทีมันก็แบบพุ่งๆไปแล้วแบบ มันเดาไม่ได้ครับคือแบบมัน fix ไม่ได้ว่ามันเปิดปุ๊บแล้วมันจะเป็นยังไงอะ คือแบบคือต้องลุ้นอะแบบบางทีเปิดไปมันก็โค้งสวยไปแต่ว่าบางทีแบบมันเปิดไปบางทีมันก็โค้งออกไปเลยอะเข้าใจใช่ไหมคือแบบมันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับในเรื่องของการเปิดบอลอะผมก็เลยมองว่า มันก็อยู่ในระดับที่ปกติทั่วไปคือมันก็ใช้งานได้อะแต่ว่าแบบอาจจะต้องแบบ เสี่ยงดวงนิดนึงว่ามันจะเปิดดีหรือแย่นะครับนะส่วนในเรื่องของการโยนบอลไปข้างหน้าอะไรพวกนี้ก็ถือว่านั่นแหละทำได้ปกติทั่วไปเหมือนกัน บางทีก็โยนได้ดีบางทีก็โยนไม่ดีนะครับความแม่นจริงๆมันก็แม่นนะแต่ว่าแบบบางทีแบบน้ำหนักไม่พอหรือว่าแบบทิศทางของบอลอ่ะมันไม่ดีพอนะครับนั่นแหละมันก็ปัญหาแบบเดียวกันเลยในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ในเรื่องของทิศทางนี่แหละครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะในเรื่องของการโยนบอลและการเปิดบอลนะครับมาดูในเรื่องของการยิงกันบ้างการยิงเนี่ยอันนี้ผมให้แบบดีเลยคือแบบดีมาก <laughs> ยิงแรงมากเลยครับผมแบบแตะนิดเดียวคือแบบโอ้โห บอลแบบพุ่งมาโคตรไว แบบไวมากแล้วก็แรงมากด้วยนะครับผมนะคือแบบ แตะนิดเดียวเองอ่ะคือแบบไม่เคยเล่นตัวไหนที่แบบโอ้โหแตะแค่นี้เลยแบบบอลมันจะไปแรงขนาดนี้เลยครับคือแบบมันแรงเวอร์เลยนะ <laughs> แบบเห็นแบบเห็นค่าพลังอยู่ที่90อ่ะตอนแรกไม่คิดว่ามันจะแรงเวอร์ขนาดนี้แต่ว่ามันแรงเวอร์มากนะครับทิศทางก็ดีนะ แล้วก็จังหวะในการยิงก็ดีด้วยนะครับผมนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวนั่นก็คือในเรื่องของความคมในการจบสกอร์นั่นแหละ ความคมในการจบสกอร์มันไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นนะก็อยู่ในระดับที่ปกติทั่วไปบางทีแบบยิงอะไรแบบนี้ก็แค่มีโอกาสได้ลุ้นแค่นั้นเองบางทีก็แบบยิงไปเหอะทั้งเกมอะไม่เข้าหรอก <laughs> คือแบบมันมีแค่จังหวะได้เสียวครับคือแบบมันไม่สามารถผลิตเป็นสกอร์ได้อะ แต่ว่ามันก็มีนะแบบยิงไปก็เข้าอะไรแบบนี้ก็ถือว่ามีนะครับแต่ถ้าหากอยากจะแบบเอาเน้นชัวร์ๆนะแนะนำให้เล่นแบบยิงลูกโค้งนะครับยิงลูกโค้งเนี่ยอันนี้คือแบบทำได้ดีมาก เลี้ยงไปตัดเข้าในแล้วก็ ซัดลูกโค้งอะไรแบบนี้คือลูกโค้งมันดีครับสำหรับไอ้ Szoboszlai ในเวอร์ชันเนี้ยคือมันเหมาะมากเลยนะแนะนำให้ยิงลูกโค้งนะหากใครอยากจะแบบเอาสกอร์แบบชัวร์ๆแนะนำให้ยิงลูกโค้งนะครับผมนะก็ประมาณนี้ในเรื่องของการยิงแล้วก็การจบสกอร์แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ ลูกตั้งเตะครับหรือว่าลูกฟรีคิกอันนี้คือทำได้ดีมากอันนี้คือชื่นชมจากปากคือทำได้ดีมากครับคือแบบเราลากเส้นไปยังไงคือมันแทบจะไปตามเส้นแบบนั้นเลยนะเว้ยจริงๆ คือแบบตอนแรกอะคือผมฟรีคิกครั้งหนึ่งคือแบบ ฟรีคิกให้มันแบบต่ำกว่าคานอะเข้าใจไหมคือต่ำกว่าคานอะคือไม่ให้มันเลยคานนะครับคือแบบมันเปิดไปคือมันก็เปิดไปตามเส้นแบบนั้นเลยด้วยคือแบบมันไปตามเส้นเลยแต่ว่าเสียดายโกลเซฟได้แค่นั้นเองนะครับหรือว่าจะเปิดให้แบบให้มันแบบพอดีกับคานอะมันก็ชนคานเลยคือแบบลูกมันไม่ได้แบบลดลงหรือว่ามันจะขึ้นอะคือแบบมันพอดีเป๊ะๆคือนั่นแหละผมก็เลยมองว่า ลูกฟรีคิกของมันคือมันทำได้ดีมากๆคือแบบลากเส้นมายังไงคือบอลมันก็จะไปอย่างนั้นเลยนะครับส่วนใครที่แบบอยากจะฟรีคิกแบบลูกโค้งๆอะไรแบบนี้คือมันก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของความเร็วกันบ้าง ความเร็วของตัวนี้ก็ถือว่า เร็วใช้ได้นะก็ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับผมนะก็สามารถวิ่งพาบอลจากฝั่งตัวเอง ไปถึงฝั่งตรงข้ามได้นะแต่ว่าก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าความเร็วของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นก็อาศัยในเรื่องของ skill ท่าทางอะไรแบบนี้ใช้ช่วยแทนนะครับผมนะก็ประมาณนี้ในเรื่องของความเร็วก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แบบใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับโอเคครับผมก็มีประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวของ โดมินิก Szoboszlai นะครับผมซึ่งโดยรวมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดูดีเลยนะคือแบบมันไม่ได้ดีนะก็มันไม่ได้แย่นะครับผมนะและอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันยืดหยุ่นมากๆนะครับสามารถเล่นกองกลางก็ได้กองกลางตัวรุกก็ได้นะคือแบบคือแบบดีมากๆคือแบบ ใส่ตัวนี้ไปคือแบบมันเล่นได้แบบ2ตำแหน่งอ่ะมันก็เลยทำให้แบบตัวนี้ค่อนข้างที่ยืดหยุ่นนะครับผมนะก็มีประมาณนี้เนาะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะถ้าหากมีตรงไหนพูดผิดหรือว่าติดๆขัดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมนะโอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ See you again next time. Goodbye.